สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่บ้านโนนกอกค่ะ เพิ่นสิเป็นศูนย์เรียนรู้ การทอผ้าเนาะค่ะแม่นุ่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าในชุมชนวิถีชุมชน เพิ่นเฮ็ดการทอผ้า อันนี้ก็สิเป็นสถานที่ รอบๆเพิ่นเนาะค่ะ หลังกลับหลังจากกลับมาจากบ้านยายจืนเนาะ แม่หนุ่ยก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ผ้าเพิ่นทอผ้าอย่าฟ้าววินเด้อพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง อันนี้ บ่แม่นผ้าสโลงบ่นี่ นี่ เพิ่นเป็นศูนย์เลยเด้พี่น้อง แม่หนุ่ยว่าผ้าสโลงเด้อันนี้ ถัดจากอันนี้มากะ มื้อนี้เพิ่นบ่ทำงานค่ะเพิ่นง่วงนอน เพิ่นง่วงนอน อันนี้ อันนี้ลายหยังเพิ่น ลาย ลายคือผ้าห่มนะ ถามคุณยายว่ามื้อนี้บ่ทำงานดอก หมอลำกินตาเพิ่นว่า โอ้ยอันนี้งามแท้พี่น้อง ลายนี้คืองามแท้ นี่ อันนี้เพิ่นบ่ทันเป็นเป็นผืนเนาะเพิ่นทอไว้ ลายนี้ก็งามพี่น้อง ทางนั้นเป็นผ้าขาวม้าบ่ มันก็ลายหนึ่ง อันนี้ก็ลายหนึ่งพี่น้อง ทางพุ่นก็เฮาสิกัน กำลังพากันหาข้าวหาน้ำกิน เป็นหม้องเพิ่นทอผ้าพี่น้อง วันนี้ไม่ทำงาน หมอรำกินตาเพิ่นโอ้ย ลายนี่งามพี่น้องมีแต่ลายงามๆนี่ นี่ อันนี้บ่ทันบ่ทันก่ออยู่
มันเป็นพระครับ
ทางผมก็กินข้าว
บ้านม่วงบ้านลำวัน
พระจริง โอ้ เอามือนี้วันหนึ่ง
คุณยายหวัดดีค่ะ
หมู่บ้านเนี่ยครับ
คุณยาย
ดีค่ะ
คุณยายกับท่อบ่ค่ะเนี่ย
ผมมัน
คุณยายกับ
ยายมัดมี
ยายมัดมี อ๋อคุณยายเป็นคนมัดมี
ห้างสนามด่วนเลยนี่
เขาจับกันทุกอาทิตย์
มื้อนี้เพิ่นบ่ทำงานเนาะติคุณแม่
เขาเหงานอนเขาอยากนอนเขาไปฟังหมอลำ
จำไว้จุดบางใหญ่กับเดมัน
<laughs> หมอลำกีตาร์
ส่วนเจ้า
เขามั่งห่านยังพากันเบิ่งเขาสลอเสแลอยู่
จุดบางไฟน้อย สี่หุ่นกับหกหุ่น
เออโอ้ยอันหนูเลยบ่ได้
เส้นถอยเลยมั้ง
บ่ได้ตอนเพิ่นทอเนาะพี่น้องแม่นุ่ยเลยบ่ได้ตอนเพิ่นทอ
มันบ่มีผู้มา
บ่มีผู้มาเพิ่นง่วงนอนเนาะซั่น
หกหุ่นกับสี่หุ่น
เดี๋ยวแม่นุ่ยสิพาพี่น้องย่างไปเลาะเบิ่งหม้องเพิ่นขายผ้า ได้ยินข่าวว่าผ้ามีแต่ลายงามๆพี่น้อง
ย่องกันแซวบาง
งามผ่าน
ค่ะ เมื่อคืนไปสอยดาวหนูก็ได้อยู่ผืนหนึ่ง
สองสามนัดหนึ่งนี่ ได้ดาบมอดมาจับ
ได้ผ้าถุงผืนหนึ่ง
เออ
เป็นงาม
ได้ได้ให้ลาไปไหนอัน
ก็เจ้า
แต่ละ
หมอลำก็เจ้าซื้อ
สามสิบ
เออ
อ๋อ
รับทิพย์โอเครู้
หมดหลายแต่ว่างั้น
จำซาบงจำซาบงมีงาน
ก้องผู้ไล่ผ้า
มันก็จุดวันพุธกับวัน
ค่ะ
คีบนอนบ้านลูกหมอลำไปไล่ผ้าขายเสย
เสาร์
<laughs> หั่นล่ะเพิ่นอั่น เพิ่นมี เอฟ ซี หลายเพิ่นไปไล่ขายผ้าได้หลายได้หลายปุกลุกแล้วมั้งไปไล่อยู่หั้นตอน อืม ทางพู้นเพิ่นว่าค้อค้อบั้งไฟเพิ่น นั่งจ่อคออยู่พู้น ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะไปเฮ็ดอันนี้กินนี่ก็เกลือธรรมดาเฮานี่แหละที่
โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นตอนเพิ่นทอเนาะ
กันมาเข้มกับใจหลาย
อืม มันเป็นอาชีพเลยเดะนี่เนาะ
อันมื้อวานนี่ก็ค่าบุญ
อืม
มื้อก่อนนี่ก็ค่าห่อข้าวต้ม
สามส่วน
อืม
มื้อนี้ก็ค่านอน
เลยเลยบ่ได้ทำงานเลยบ่มีคนทำงาน
บ่ได้ทำงาน ปกติก็สิมื้ออื่นพุ่นล่ะ
พุ่นละแต่เขาเศร้าพุ่นละ
โอ้ ภูมิทัศน์เพิ่นก็งามงามน่าอยู่เดะพี่
กินเขาอยู่บ้านไอ้จื้น
อ๋อบ้านยายจืด
น้อง
ไปโจมตีบ้านไอ้จื้นทั้งต้มไก่ทั้ง
มา
ร่มรื่นดี
ซอยจุ
โอ้
ธรรมชอกธรรมชาติป้าพ่อย่างไปทางใด
นี่บ่ที่ของพยาบาลบ่
แม่นค่ะแม่นแม่นหมดหุ่นหัวโลกไปหุ่นหอยพาแม่ ยาวไปจนสุดหุ่น
เพิ่นบ่อึดผ้าเนาะผ้าขาวม้าไปห้อยอู้ยเสียดาย
เอาเพิ่นก็ท่อเนาะแม่ เพิ่นท่อเอาแม่หุ่นสุดหุ่นละย่างไปเล่นได้มีสะพานมีหยัง
กิจการนี่เริ่มเดิน
โอ้ได้หกปีแล้ว ปีที่หก ต่อก็ต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆก็มีแต่ที่แรกก็มีแต่โค้งข้างหน้าบัดนี้ก็ต่อมา
ทางนี้เป็นหยังคะทางนี้ทาง
อันใดก็อันนี้เฮียนเพิ่นค่ะหลังนี้เป็นเฮียนเพิ่น
อ๋อ โรงเรียน
จ้าหลังนี้เป็นเฮียนเพิ่นเพิ่นพักหลังนี้
อืม
จ้าหม่องข้างหน้ากับเก้าอี้นั่นก็เป็นแหล่งเรียนรู้เวลาอบเวลาทัวร์เวลาหยังมา
อืม อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านเราก็เป็นวิทยากรอบรม
อบรม อืมจ้ะ
แล้วก็สิมาเล่าประวัติของเราหั่นล่ะ
อ่า
เกี่ยวกับผ้าเกี่ยวกับประวัติของเราล่ะเป็นไปมาจั่งใด
อืม
จ้ะเนาะอันนั้นเพิ่นไปเฮ็ดร้านกาแฟ
โอ้ ได้ไม่ออกเพิ่น
เพิ่นบ่มีแม่ออก
บ่ทันมีออก
ที่
จ้ามีแต่ลูกลูกสาว
ลูกสาว
จ้าลูกสาวอยู่มหกแล้วเรียนอยู่เซมิลี่
เอาก็มีลูกผมเนี่ย
เอาเพิ่นนั่นตั้งกันแต่โดนแล้วตั้งแต่
เอ้า อืม
น้อยๆพุ่น
โอ้โอ้
<laughs> ไป
จ้ะ
ว่าบ่มีเสีย
มีอยู่ แต่ตอนนี้บ่มี
อืม
เวลายาวลงไปหุ่นลาที่เพิ่นนะ เพิ่นจ้ะห้องผ้าอันนี้เทิงเทิงบนห้องผ้า
จ้ะ
โอ้ ฟ้าเกิดดีถึงสุข
เพิ่นจูดโรงเรียนบอก
เออ
ตรงฝ่าเดี๋ยวเพิ่นจูดเพิ่นจูด
จูด
จูดช่วงนั้นดอนบ่
ฮะ
บ้านไหนเปิดงานนี่นี่
เปิดงานเผาศพ
มามา
บอกทำไมมันโกยบ่ซั่นนะ หมู่บ้านสองแล้ว
โกยหัวหน้าค่ำนี่บ่
บ่แต่ในหนองนาคำมันหัวจาน
นี่ก็โกย
สมปีดสมจิต
ที่แม่นมันโกย
สมปีด
โกยใส่เนาะโกย
เอ้ามันโกยมันจำปานี่ไหมจ๊ะ
โกยตีทางนั่นบ่
โอ้ยพอ
แม่นแม่นมันโกยติดทางเลยถ่ายบนห้องขึ้นไปหน่อยนึงแหม
โอ้เออเออหัวมันอยู่โซนนั่นตัวนี้บ้านนี่
อืมมันข้างผา
แม่นจ้ะ แม่น
เพิ่นขายยกเลยบ่นี่ค่ะ
เป็นชิ้นค่ะ
ว่าแล้ว
เป็นชิ้นบ่
มันต้องอยู่โซนนี้ยังวะ
เพิ่นขายได้บ่เนี่ย
บ้านกกอก
ได้จะได้ ไปเลย
อืม
บ้านโน้นกอกบ่แม่นบ้านกกอก
บ้านกกอก
ว่าแม่นบ้านลุงพลนี่แม่
ฮะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นผ่านถุงบ่ครับ
มาท่านได้เย็บลูกต่อหัวเย็บริม
หรือเป็นผ่าท่อไล่ขายจังไดนี่ครับ
สามสาม
ตัวนี้พันหาไหมลูก
สวัสดีค่ะท่านคะถ้าเข้าเข้าเข้ามาเราจะมีผล
เอาลิงยังไงยังห่วงว่าแมว
ท่านท่านเข้ามาเราจะมีผลไม้กับน้ำดื่มให้นะคะ
มีผ้า
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้เจ้าค่ะ
ด้วย
กล้วยค่ะ
ขอบขอบใจจ้ะขอบใจ
นี่อันอันนี้หวีคู่นะครับ
งามบ่พี่น้อง
มีคู่
มาคู่เลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็สวย
งามแล้ว
ปุ๊กพี่ว่าสีสั่งกาแฟ กับครีมสีสั่งไหนจังใด
กล้วยกล้วยแซ่บแซ่บได้พอ
อ่าเฟซปุ๊กลุกค่ะปุ๊กลุกเพชรบึงกุยค่ะปุ๊กลุกเพชรบึงกุย
แม่ แม่มาดูผืนนี้
หรือเบอร์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดห้าแปดสี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
แนะนำเลยนี่
งามงามงาม
อยู่ไสนั่น
เป็นผ้าฝ้ายบ่คะ
อยู่นี่แหละยายพวงอยู่บ้านไหนก็
แม่นค่ะพวกนี้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย
อุ้ยเย็บพวง
บ้านโน้น
มัดหมี่ค่ะ
อย่ามาเบิ้ง
บ้านโน้นกอกยาย
โอ้ยนิ่มผ้านิ่ม
มองกัน
นะ
มองตุกข่อยพักแรมนี่นี่
เป็นผ้านิ่มเด้นี่พี่น้อง
มองมองทางเขาวัดนี่
ทางเขาวัดนี่บ้านผู้ใหญ่บ้านเจ้ามาบ่มื้อแลงเขาเจ้าเลี้ยงตำถาดทะเลหรือจ้าเจ้าบ่มา
อุ้ยเขาเจะจ้างนกน้อยมาไว้กลางแล้ว
อันนี้เดีครับ
อันไหนค่ะอันนั้นต่อเชื่อมข้างล่างไหมลูก
จอต่อเชิงตะกอนนะ
งามบ่
ขายอะไรปันใด
ต่อตีนมันแหม
งามงามงาม
ขายอะไรปันใด
ต่อตีน แม่แม่มาดูผืนนี้
เครื่องหัวผมถามราคา
เนี่ยราราคาเนี้ยเหมาะกับแม่มากเลยเนี่ย
มันต้องหัวแม่บ่ขายแม่นี่แม่
แม่อยากรู้ราคาไหม
นี่ไปไปตัดแผ่นเสียงเอาไปมีผักพื้นผ้าไหมอยู่แล้วที่ผมไปตัดเสือแขนยาว
ไปใส่มากคือบ่ส่วนลูกส่วนเต้า
พอ
เจ้ามาหาข่อยเบิ่งหมอลำเด้อยายพวง
หมื่นแปดเอาแขนแขนที่มันเป็นลายแบบลายแบบแต่งใช้เสือจากน้อยสีนะ
ฮะ พื้นเดียวน่ะ
ผืนเดียวหมื่นแปด
ผ้าผ้าไหมตัวน่ะ
เนี่ย หมื่นเบิดเนี่ย
มันเป็นผ้าไหม
ราคาหมื่นเบิด
หมื่นเบิดบ่เนี่ย
พูดอยู่หม่องเขาท้อพูดไปหกหมื่น
หาราคาหลักร้อยหรือว่าหาราคาหลักพันเนาะ
ลักร้อยบ่ลูกทั้งพี่ค่ะ
ฮะ
ทั้งพี่
แต่อะ
นี่หกร้อย
ซื้อสู้ข่อยในเปียงไอ้ทิศโอ้ใหญ่
นี่เขามากันนี่ไหม
โอ้ยจะเป็นเว้าดูเนาะ
มากันนี่
มาเก่าตัวเออนี่คุมไหลสามร้อยบาท
นี่หนังสือ
โอ้แต่มันบ่แมทกับเจ้าของให้
เป็นของเบาหวาน
ดีไหม
หน้าผมยังเคี้ยคอห่อนี่เด้อเบิ่งผ้า
โอ้ย
พี่น้อง
หวานว่าซั่น
อันนี้เป็นผ้า
กัดปวดแต่
อ๋อ
บ่เอาไล่ออก
โอ้ยนางแบบแม่พี่น้องเอ้ย
ได้ผ้าขาวมา อยากได้ผ้าขาวมาบ่มีจ้า
คุณแม่มาจากไหนอ่ะ
ฝากเข้ามาบ่มีแต่ไม่จะเป็นอันกระโปรงกับเสื้อไหม
คุณแม่มาจากไหน
พี่น้อง
โอ้ยไปบ้านยายจื้นมา
ผ้าคุ้มไรพื้นละสามร้อย
กระโปรงไหมลูก
บาทพี่น้องผ้าคุ้มไรพื้นละสามร้อย
ไหน
พี่น้องงามงาม
ผู้ใดสิสร้างสร้างไหนนะคะเพิ่นเพิ่นรับทรงอยู่ค่ะบอกที่อยู่มามันทรงแล้วก็โอนมาทางที่
ขอบคุณ ขอบคุณแม่นุ้ยนะครับที่ซื้อผ้าให้ผืนหนึ่ง
ขอบคุณแม่นุ้ยจัดซื้อให้พวกเรานะคะผืนละสามร้อยบาทสอง
ตื่นตื่น
โอ้ยซื้อให้ลูกนะแม่
อันแม่มีรายได้หยังพวกเธอได้
อ้าว
พวกเธอมีได้หน้าเวทอกเวทีแม่อยู่ครัวแม่บ่มีรายได้เด้
มีแต่งามๆเนาะอยากได้เด้ อย่าเว้า
มีบ่ค่ะคุณแม่
อันไหนจ้ะ
ผมอยากได้ไปตัดแขนเสื้อมันเป็น
YouTube เขาจะสามทีมฟืนกว่า
สาธุสมพรปากไหลมาเทมาในแม่กองอยู่ผู้ขาเนี่ย
มันบ่มีเหรอลูกมันมีแต่เป็นลายแบบนี้แบบนี้ไหม ได้จบไปแบบมันบ่มีเลย
นี่สวยเห็นบ่พี่น้อง
อันนี้มันเป็นผ้าพันคอมันบ่ครับ
สีชมพูสวยฟิง
กับมันผืนใหญ่ผืนหน่อยอยู่ที่ลูกก็ผืนใหญ่กับมี
เมือง
โอ้ยคัน
อยู่
เมืองสีแม่แม่หมื่นหก
คันไปตัดก็เสียดาย
เอาไปตัดเป็นแขนไหม
หมื่นแปด
เท่าใดล่ะ
งามเนาะพี่น้อง
อันนี้สามร้อย
สามร้อยเหมือนกันใช่ไหมแม่
บ่เอา บ่เอาอยู่ไปตัดแขนเสื้อแหม
แมน
แต่มันเป็นลาย
แต่ลายงามๆ
เป็นลายใหญ่
อันนี้เด้กระซุ่มนี่ลูกเลือกเบิ่งตัว
หนูหนูจะไปตัดเสีย
สอง
ตัดแขนเสื้อซื่อๆ
สองพันห้าพะนะว่าพี่น้อง
นี่
แต่ว่าผ้ามันคือหนักแต่สิบ่ได้อัดผ้ากาวสองชั้นพุ่นติ
นี่ เพื่อนนี่ฉันกองไว้ฉันสิเอานี่ฉันต่อเพื่อนนี้สองพันนี่
โอ้ยซื้อเอาโลดเอาเจ้าอ้ายเอื้อย
ตาย
งามพี่น้องงามงาม
อยู่ไปอยู่มามันสิเหลืออยู่พันกว่าอยู่นี่
เอาว่ากันไปมันก็ปวดเขียวไรวิอันนี้ก็งามอยู่ดิ
เนี่ยเลี้ยงโตนกระเทยหน่อยตาดำๆเนี่ยแม่
แต่ว่าผ้าผืนมันเป็นสีกรมมันสิเข้ากันบ่
เอาขาฉันก็เป็นหลุมเล็กจังสี่
เสื้อคลุมค่ะพี่น้องเป็นเสื้อคลุม
สวัสดีสี่สี่สี่คนอ่าสี่ร้อยสี่สิบสี่คนนะครับ
เป็นผ้าคลุมเนาะสวยอยู่พี่น้อง
เอา อีพอมาจากบ้านแยกเจือนเหรอตีครับพนมา
มาแล้วนะอีพ่อแล้ว
อีพอเจ้าตัวเจ้าไปใส่มา
มาแล้วมาแล้วจ้ะมาแล้ว
<laughs> อีพ่อเจ้า
แต่เสาอยู่ดีเนาะครับ
มาแต่มาฮอด
อันไหนจ้ะ
อันนี้เปิดไป
โอ้ยสวยอะพี่น้อง
ฮะ
มาแต่มาฮอด
กะ
สวย
หมองพัก
สามโมงนั่นล่ะ
ไปยังว่ายังก็ว่าเอิญส่วนลูก
สวยสวย
คุณหมอมาแล้ว
ส่วนเต่าไปนำ
คุณหมอมาแล้ว
โอ้ยบ่ฮู้นำเพิ่นได้เลยนี่ไปหูเมียอยู่บ่ได้
เด้พี่หมอเปิดดีใจสปอร์ตมาแล้วเราคืนเดียวคืนนี้
เออคุณหมอเพิ่นมาแล้ว
คุณหมอเพิ่นอยากเมืองเจ้าแม่
ก่อน
โอ้ยมาเลย
ยายนุ้ย
หาไม่เห็นอันนี้แม่มาเปิดให้
เออ ล้างหน้าไปบุเพิ่นคุณหมอมาเพิ่นเขินคุณหมอ
ดูเอาไว้ไหน ให้ผู้ใหญ่หาเมื่อเช้าผู้ใหญ่หาไม่เห็น
สวยเนาะพี่น้อง
จะนอนจากโมง
แม่เอากุญแจแม่มาเปิดให้
อาหารประเภทรสหวานกินบ่ได้แล้วมัน
เพราะว่าแม่ก็ออกไปตลาด
มันบ่ค่อยหวาน
ถ้าจะเป็น
โอ้ย
อัน
มันบ่ค่อยหวาน
ถ้าเป็นตัดแค่เสือไปตัดอันนี้ออกก็เสียดาย
อันนี้พันห้าเพิ่นว่า
พอดี
ว่าเสียดายเสียดาย
ถึงแล้วเด้อเพิ่นว่า
เอาเขาก็เอามาให้เจ้ากินได้ละถ้วย
ไอ้ใหญ่จะคือเปลี่ยนอารมณ์ไม่เถี่ยว่าเหมือนจะคือ
กูจะอายคุณหมอยาเลย
ยังมีความอยากอายอยู่ติ
ไปคุณหมอ
ยังหลง
นั่นดีคุณหมอ แล้วเราเป็นเบาหวานมาเมืองเล่าเห็นไหมเราเราเป็น
แหลมสวัสดีครับผมก็หมอที่เรียน
นี่ดิถามหมอแล้วว่าจะกินกล้วยได้บ่ คุณหมอเบาหวานกินกล้วย
ใช้ใช้พยาบาล
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้
นี่ล่ะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตพอดีล่ะจ่ายค่าหมอลำเบิดทุกอันเมื่อวานเนี่ย
เอาไว้ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ใช่คลิป
เดี๋ยวแม่นุ่ยพาไปเบิ่งหน้าคุณหมอผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
ฮะ เป็นยังก็เป็นน้องชายพยาบาล
จ้ะใช่คลิปนี่ล่ะเป็นคนจ่ายทุกอย่างทั้งค่าหัวสังวานทั้งค่า
นี่บ่หมอ
นี่ล่ะคุณหมอ
รถแห่ทั้งหมอลำสาวน้อย
ผู้โชคมันบ่
แมนครับ
แม่นนี่ล่ะพ่อผู้โศกอะนะโศกทุกงวด
อาดงวดนี่อาศัยนะนะ
โอ้ยเจะคล้าของไปหาหยุ่มต้นไม้คุณ
นี่นี่แหละผมจุดจุดธูปของปู่ย่านะได้หาสี่สองลองเสี่ยงเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องขอบคุณสำหรับการ
เป็นเบาหวานบ่
เป็นเบาหวาน
ติดตาม
เป็นเบาหวานคือบ่หนักหลาย
คลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่สำหรับมื้อนี้สำบายดีค่ะ
เขาได้ตรวจพ่อน่ะ